มาตอบข้อสอบ TOEIC แบบง่ายๆ ไวๆ กับครูพี่ทาม์ยกันนะครับสำหรับข้อนี้เนี่ยเห็นบ่อยมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ TOEIC หรือกพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกเรื่อยๆ เลย เป็นการวัด structure นะครับทุกคนรู้ได้ยังไงดูจาก choice ได้ง่ายๆเลยนะสังเกตเห็น choice ไหมฮะ A B C D เนี่ยเป็นกลุ่มก้อนตระกูลเดียวกันแต่ต่าง part of speech นะในลักษณะข้อสอบแบบนี้พยายามอย่าเพิ่งแปลนะครับให้ดูโครงสร้างเป็นที่ตั้งก่อนว่าไอ้ตัวที่เขา blank เนี่ยต้องการ part of speech แบบไหนนะครับซึ่งเรามาดูใน choice ก่อนชัดเจนอย่าง conserve เนี่ยนะ conserve กับ conserves แบบเติม s เนี่ยฮะข้อ A กับข้อ B เนี่ยมันเป็นลักษณะของ verb แท้เห็นไหมฮะ conserve ก็จะเป็น plural verb นะฮะ verb แบบพหุนาม แล้วก็เอ่อ conserve แบบเติม s ก็จะเป็นเอ่อ singular verb นะครับหรือ verb แบบเอกพจน์เนาะส่วนเอ่อ conservative ลงท้ายด้วย tive แบบนี้เนี่ยเป็น adjective นะครับแล้วก็ conservatively นะแน่นอนเติมท้ายแบบ ly อย่างเงี้ยก็จะเป็น adverb เพราะฉะนั้นเรามาดูครับ ซึ่งสังเกตเห็นไหมครับทุกคนว่าเขาบอกว่า Mister Henry has provided a dot dot estimate of the cost of expanding distribution statewide นะเวลาสังเกตพิจารณาง่ายๆ ชัดเจนเห็นคำว่า a ไหมครับ a เนี่ยเป็น article ครับ article จะต้องตามด้วยคำนามเสมอ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็พิจารณามันมีจุดๆๆแล้วมีคำว่า estimate แล้วมีคำว่า of เราแบ่งตรง of ได้เลยนะฮะเนื่อง of เนื่องจาก of เนี่ยเป็น preposition เวลาเราตัดประโยคตรง preposition เพราะ preposition จะตามด้วยคำนามเสมอ และ prep เนี่ยจะวางไว้หลัง noun ด้วยเพราะว่าเป็นตัวขยายนะเป็นการขยายความ ฉะนั้นชัดเจนว่า estimate เนี่ยเป็นคำนาม ฉะนั้นระหว่าง a ไปจนถึง estimate ซึ่งเป็นคำนามเนี่ยตรงกลางตรงนี้ซึ่งวางไว้หน้าคำนามเนี่ยนะฮะเป็นไปได้กรณีเดียวก็คือ adjective เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าข้อ C เนี่ย conservative เนี่ยเป็น adjective เราก็เลยเลือกตอบ choice C ได้เลยทันที แล้วก็ถูกต้องเหมือนแบบแน่นอนด้วยไม่ต้องพยายามแปลด้วยนะฮะ แต่โอเค หลายคนอาจจะอยากรู้ความหมายเรามาลองเออเรามาลองดูกันสักนิดหนึ่งถ้าบอกว่า Mister Henry has provided has provided เนี่ยนะฮะเป็น verb to have บวก verb ช่อง สาม เป็น perfect นะครับ ก็แปลว่าทำเสร็จสมบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนแบบ provide แปลว่าได้ให้ให้อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือให้ อ่า dot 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 estimate ในที่นี้เราบอก conservative conservative ในที่นี้เนี่ยจะแปลว่าอนุรักษ์ที่ซึ่งอนุรักษ์ที่ซึ่งถนอมไว้ที่ซึ่งเก็บไว้ที่ซึ่งเก็บรักษาคือตระกูลเหมือนแบบ เก็บรักษาถนอมไว้อนุรักษ์ไว้พวกนี้ใช้ในความหมาย conservative นะหรือถ้าเป็น verb ก็ conserve นะได้เลยนะครับเอ่อ estimate เนี่ยการประมาณการเห็นไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาบอกว่า Mister Henry เนี่ยได้เหมือนแบบมอบไอตัวการประมาณการที่เหมือนแบบเตรียมเอาไว้อ่ะอ่าการประมาณการที่เตรียมไว้ประมาณการอะไรประมาณการของ cost นะงบประมาณหรือค่าใช้จ่ายนะฮะ of, of expanding distribution distribution การการกระจายการแพร่กระจายแจกจ่ายนะครับเหมือนแบบการขยายการเหมือนแบบแพร่กระจายไป statewide ก็คือไปทั่วทั้งทั่วทั้งรัฐ ในกรณีแบบนี้อาจจะเป็น nationwide ก็ได้ทั่วทั้งประเทศก็ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายความแปลคำแปลของเขาแต่ว่ามันจะง่ายกว่านั้นถ้าสมมติว่าเราเห็นปุ๊บแล้วเรารู้ว่าอ๋อนี่คือ adjective เราเราเลือกตอบ C มันแค่วิเดียวก็ตอบถูกแล้วครับ